คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกระทบต่อระบบการศึกษาอย่างมากนะครับซึ่งนอกจากทางกระทรวงศึกษาธิการจะมีมาตรการในการดูแลช่วยเหลือทั้งคุณครูและบุคลากรที่มีกลุ่มเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หน่วยงานสังกัดต่างๆของกระทรวงก็ยังมีนโยบายเพื่อเร่งช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศในทุกรูปแบบครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าเตรียมจัดหาชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบเร่งด่วนหรือว่า Antigen Test Kit ให้กับครูบุคลากรกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมกับเตรียมสถานที่พักคอยแก่บุคลากรและครอบครัวโดยจะประสานกรมอนามัยกรมควบคุมโรคเพื่อดูแลเรื่องของอาหารที่พักและการรักษาจากแพทย์จนกว่าจะส่งต่อให้กับสถานพยาบาลได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ดรสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงประกาศให้ครูและบุคลากรในสังกัดทำงานที่บ้านสูงสุดเต็มจำนวนโดยอนุญาตให้เข้าปฏิบัติงานได้ตามที่จำเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมพร้อมประเมินสถานการณ์ทุก สิบสี่ วัน ส่วนทางด้านดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มอบหมายเดินหน้าให้อาชีวะเกษตรและประมงทั่วประเทศทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งเร่งเพาะกล้าพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายจำนวนกว่า สองแสน ต้นแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในทุกชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนภายในเดือนกันยายนนี้ครับ ขณะที่ครูโอ๊ะดรกนกวรรณวิลาวัลย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเร่งระดมความคิดสภาการศึกษาพิจารณาวิเคราะห์เหตุผลความจำเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนค่าใช้จ่ายสำหรับผู้เรียนที่พิการเด็กด้อยโอกาสโดยหารืองบประมาณสำหรับจัดการศึกษานอกระบบเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและทักษะอาชีพให้มากขึ้นในช่วงการเรียนการสอนยุคโควิด สิบเก้า ครับ นอกจากนี้ทางกลุ่มอาชีวะก็ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนจัดเตรียมสถานศึกษาในสังกัด เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั่วไปอย่างเต็มที่นะครับโดยเปลี่ยนสถานศึกษาให้เป็นโรงพยาบาลสนามสถานที่กักตัวรวมทั้งยังมีกิจกรรมการจัดทำมอบข้าวกล่องของว่างน้ำดื่มสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลต่างๆด้วยครับ
อืม
นี่ฮะ